ครับในตอนนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ วิธีการแก้ปัญหาสำหรับเครื่องฟักไข่ที่เพื่อนๆมักจะมีปัญหากันบ่อยๆ หรือว่าเครื่องฟักไข่ที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมนั้น เราจะมีวิธีแก้ไขกันได้อย่างไรบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ปัญหาของเครื่องชนิดนี้นะครับ คือการทำความชื้น ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุการที่ลูกไก่เนี่ยไม่สามารถเจาะเปลือกไข่ได้ ก็เนื่องจากความชื้นไม่ถึงนั่นเอง ทีนี้ผู้ใช้บางท่านอาจจะมีข้อโต้แย้งนะครับว่าโอเคเขาเคยใช้มาเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนทำไมมันถึงออก แต่ว่าพอใช้ใช้ใช้มาทำไมมันถึงไม่ค่อยเจาะเปลือกไข่เลย เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ ในแต่ละฤดูกาลความชื้นสัมผัสนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นในฤดูหนาวนะครับ ความชื้นจะต่ำมากนะครับ เราจะต้องเติมน้ำบ่อยเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนในฤดูฝนความชื้นในอากาศก็จะสูงมาก ก็จะง่ายต่อการฟักไข่สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่สามารถแก้อะไรได้นะครับ นอกจากวิธีเดียวครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องความชื้นจะต้องหมั่นเติมน้ำบ่อยๆ จากเช้าเย็นอาจจะเป็นทุกสองชั่วโมงถึงจะแก้ตรงนี้ได้นะครับ หรือทุกชั่วโมงเป็นต้นนะครับทำไมการเลือกใช้เครื่องที่เป็นออโต้นะครับในการทำความชื้นถึงดีกว่านะครับ เพราะความชื้นนั้นมีผลเป็นอย่างมากนะครับ ต่อการเกิดของลูกไก่นะครับ จะทำให้เปลือกไข่นั้นอ่อนนะครับ พอเปลือกไข่อ่อนก็จะทำให้ลูกไก่สามารถเจาะเปลือกไข่ออกมาได้ง่ายนั่นเองครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราทำเกษตรนะครับ ที่เราจะคอยมาเติมน้ำทุกชั่วโมงทุกสองชั่วโมง เช้ากลางวันเย็นนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ หรือว่าเช้าเย็น ส่วนในกรณีที่สองนะครับ เรื่องความร้อนนะครับ ตู้นี้นะครับชอบ overheat นะครับ หรือว่ามีความร้อนเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ที่เราตั้งไว้ หรือบางท่านตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด ความร้อนมันจะเกินนะครับ เพราะว่าตู้มันอบต้องพยายามเปิดด้านสี่มุมพลาสติกของมันขึ้นมานะครับ บางทีเปิดสี่มุมแล้วมันยังร้อนอยู่นะฮะ คือเราต้องไปหาวางตู้ฟักไข่เนี่ยในห้องที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่ร้อนนะครับ เพราะบางทีหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิภายนอกมันก็สี่สิบแล้วใช่ไหมครับ พอมันสี่สิบแล้วเราอาจจะต้องไปไว้ในห้องครัวหรือในห้องที่มีอุณหภูมิที่ไม่สูงเกินไปนะครับ บางทีนะครับในหน้าร้อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเจาะรูนะครับ เจาะรูบนฝาเครื่องที่ผมวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ เจาะรูไปเลยครับ ใช้สกรูเจาะลงไปหลายๆรูนะครับ เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น เพราะจริงๆมันมีพัดลมอยู่ด้านใต้ฝาครอบนี้นะครับ พอเราเจาะรูเนี่ยมันก็จะสามารถระบายอากาศให้ตู้มันเย็นขึ้นได้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับบางท่านเนี่ยใช้ตู้นี้ไปหนึ่งปีนะครับ บางทีมันรวนนะครับ เกิดความร้อนแบบ อุณหภูมิขึ้นไประดับ สี่สิบ ห้าสิบ ก็มีนะครับที่เจอกันบางทีก็ error ด้านหน้านะครับหรือว่าบางทีตัวเลขอุณหภูมิไม่ตรง วิธีการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อไอไปซื้อตัว วัดอุณหภูมินะครับใส่ไว้ในตู้ฟักไข่อีกอันหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ดูสองอันควบคู่กันไปนะครับเผื่อมีอันใดอันหนึ่งผิดพลาดเราก็จะเห็นอุณหภูมิและความชื้นด้านในตู้จริงๆแล้วก็ของ ตัวควบคุมด้านนอกด้วยนั่นเองนะครับเมื่อประมาณสามปีก่อนนะครับผมเคยจำหน่ายไข่เชื้อนะครับผมจำหน่ายไข่เชื้ออย่างเดียวเลยจำหน่ายใน แพลตฟอร์มต่างๆนะครับมีท่านหนึ่งนะครับที่ เขาบอกว่าไข่เชื้อผมเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันไม่ดีมันไม่ออก ทีเนี้ยผมก็ถามเขากลับไปว่าเพราะจริงๆแล้วไข่เชื้อเนี่ยเวลารับไปเนี่ยครับเราจะต้องเช็คเชื้อภายในเจ็ดวันอ่าว่ามีเชื้อเดินไหมถ้าเชื้อเดินแล้วที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ฟักไข่นะครับว่ามีประสบการณ์อย่างไรนะครับมีตู้ฟักไข่เป็นอย่างไรส่วนใหญ่เขาจะรับประกันไปแค่เจ็ดวันหลังจากไข่ไปถึงแล้วก็เช็คเชื้อเจ็ดวันแล้วเป็นยังไงแล้วก็ส่งผลมานะครับถ้าเชื้อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่านมีท่านหนึ่งนะครับยี่สิบเอ็ดวันบอกว่าเชื้อเราไม่มีทีนี้ผมก็ได้ซักถามเขาไปว่านะครับว่า พี่ใช้ตู้แบบไหนอย่างไร นะครับ ปรากฏว่าพี่ท่านเนี่ยเขามั่นใจตู้เขามากนะครับตู้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับเขาซื้อเรียงแลบมาเลยครับเป็นสิบเครื่องนะฮะเขาบอกว่าตู้เขาดีมากไม่มีปัญหาอะไรผมก็บอกเขาว่าตู้นี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันคนที่ใช้เนี่ยมักจะเจอปัญหานะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยมักจะซื้อตู้แบบนี้ใช้ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าพี่ลองแกะไข่ออกมาสดๆเลยตอกไข่ออกมาสดๆเลยนะครับผมเชื่อว่าจะมีเชื้ออยู่ข้างในนั้นแต่มันไม่เจาะเปลือกมันต้องมีแน่นอนนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีเชื้อสักอันสักใบทีเนี้ยเขาก็ตอกนะฮะสดๆออกมามันก็จะมีมันก็จะมีเป็นตัวไข่ที่มันอยู่ข้างในออกมาซึ่งผมก็มองลักษณะแล้วมันก็น่าจะเกิดจากการอ่าไก่ตายก่อนที่จะเจาะด้วยซ้ำนะครับมันน่าจะมีความร้อนสูงจัดมากเกินไปทำให้มันไม่ทัน ไม่ทันที่จะได้เจาะเปลือกไข่ออกมานะฮะอันนี้คือปัญหาแต่ว่าวิธีที่กล่าวไปเพื่อนๆก็สามารถเพื่อนๆที่มีแล้วก็สามารถนำไปแก้ปัญหา ได้เบื้องต้นนะครับก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากในการฟักถ้าเราเป็นเจ้าของไก่เองนะครับนำไก่มาฟักอาจจะ ไม่ได้รับผลกระเทือนมากเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อไข่ของเขามาฟักเนี่ย อ่าเนี่ยอันนี้อาจจะต้องคิดหนักนะครับบางทีเราก็ซื้อไข่บางสายพันธุ์ก็มีราคาสูงนะครับอ่าสตาร์ทที่สองร้อยห้าสิบ สามร้อยต่อหนึ่งชุดเนี่ย มันถ้ามันฟักไม่ได้เลยมันก็ไม่คุ้มจะได้สักใบสองใบอะไรเงี้ยมัน อาจจะทำให้เราคิดมากคิดหนักในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์การใช้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ของเกษตรกรหลายๆท่านที่เคยใช้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆปฏิเสธการรับซื้อสินค้านะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับมีเกิดการไม่พอใจนะครับของผู้จัดจำหน่ายขึ้นมา นะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมเคยมีเพื่อนนำมาให้ทดลองใช้และเป็นประสบการณ์จริงๆ และเจ้าของตู้ฟักไข่ที่จัดจำหน่ายนี้นะครับ จริงๆมันได้รับความนิยมมากนะครับ ก็ผมคิดว่าตรงนี้ดูจะไม่เหมาะสม ผมได้แนะนำให้พี่เขาแจ้งความไปนะครับ ก็มีการนำรูปลูกของเขามาเขาปฏิเสธที่จะรับสินค้านะครับ แล้วก็นำรูปลูกของเขามาโพสต์เหมือนในแนวหรือในเชิงการขู่นะครับ แบบนี้นี่ผมก็เลยแนะนำให้พี่เขาไปที่สถานีตำรวจนะครับ แล้วก็ไปปรึกษาตำรวจได้เลยทำแบบนี้ ไม่ถูกต้องนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตาม ในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรมากครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดดูตอนที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ จาก ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวของการซื้อตู้ฟักไข่ หรือว่าการตั้งอุณหภูมิและความชื้นครับ ขอบคุณครับ